ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์รถพี่ก็ที่เพิ่งมาเมื่อคืน ผมก็ทำการวิจัย part Q ให้ด่วนเลย นะครับ ก็ประมาณว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างใน นะครับ ตัวเล็กหันพัดลมออกนะ หันพัดลมไปทางโน้นนิดนึงก็ <coughs> ผมจะอธิบายก่อนว่า นะครับ รถคันนี้น่าจะไปทำหัวฉีดมาก่อนหน้านี้แหละผมเห็นมันมีรอยอะไรสักอย่างไม่รู้ที่ฝาสูบแต่ปัญหาก็คือว่า เพราะ มีการรอย mark หัวฉีดไว้น่าจะมีการถอดประกอบแล้ว นะครับตอนนี้แหวนรองหัวฉีดนะรั่วหมดทุกสูบเลย นะครับปัญหาที่เขม่าดันขึ้นมาด้านบนก็คือที่ไอระบายออกตอนที่ผมถ่ายคลิปมาคลิปแรก นะครับลักษณะคือแหวนรองหัวฉีด มันติดอยู่ในเบ้าเลย ต้นต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยผมมองดูแล้วน่าจะทำต้นมาไม่ผ่านด้วยแหละ น่าจะเกิดการเขาเรียกอะไรอ่ะ ฉีดน้ำมันน้อยแล้วมันก็ร้อนแล้วก็ แหวนรองหัวฉีดกดไม่อยู่เดี๋ยวผมจะต้องถอดไอ้ตัวชุดกระเดื่องวาล์วออกมาล้าง แล้วประกอบใหม่ที่ถอดมาล้างไม่ใช่อะไรนะเพราะผมจะต้องปาดเบ้าฉะนั้นแล้วไอ้ตัวการปาดเบ้านะ การปาดเบ้าเนี่ย ผมจะปาดไม่ได้ถ้าตัวนี้มันฝางอยู่นะครับตัวนี้มันฝางอยู่เราจะเอาตัวปาดลงไปไม่ได้ มันลงได้แต่มันจะปาดไม่ค่อยดี นะแล้วผมก็ถอดไอ้ชุดกระเดื่องชุดวาล์วต้องออกถอดมาล้างเลยเพราะน้ำมันเครื่องดำเป็นโคลนเลย นะครับเพราะน้ำมันเครื่องมีแต่เขม่าเดี๋ยวต้องถ่ายทิ้งเลยนะครับต้องถ่ายทิ้งเลยเพราะมีแต่เขม่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ นะครับแต่ผมจะไม่ได้ฝัดชิ่งหรอกนะ ไม่ได้ฝัดชิ่งให้หรอกนะไม่ต้องเป็นต้องไปฝัดชิ่งหรอกก็ เข <coughs> ม่าก็จะเต็มประมาณนี้ นะครับเต็มหมดทุกรูเลย เห็นไหม เขม่าก็จะประมาณนี้ เห็นไหม สูบสองน้อยหน่อยสูบสามนี่เยอะเลย นะครับ สูบสามนี่ ก็คือ มันแหว่งนะเห็นปะ สูบสี่นี่หนักเลย สูบสี่นี่หนักเลยแต่มองไม่เห็นผมไม่ได้เปิดแฟลชก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมจะลองทำในส่วนนี้ก่อนส่วนด้านบนก่อน นะครับก็แหวนรองหัวฉีดก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวแหวนรองหัวฉีดมันคาอยู่ข้างในมันยังออกไม่ได้เดี๋ยวไม่ต้องถอดไอ้ชุดบนออกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ไม่น่าเสร็จนะครับเพราะมันต้องทำหัวฉีดใหม่โอเคประมาณนี้ครับผม เป็นเอเวอเรสต์แต่ผมงานผมต้องทำคันอื่นก่อน นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้แค่วิเคราะห์ปัญหาเฉยๆเดี๋ยวซ่อมหัวฉีดเสร็จปุ๊บประกอบลองใหม่ถ้าจบก็คือจบไม่จบก็คือ วิเคราะห์กันต่อไปนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าพลาด นะครับโอเค